ประกอบใส่หัวแล้วนะ
ไปกับผม กราบสวัสดีทุกท่านนะครับ
คือบ่แม่นนี่คือมันขอบคุณแล้วขอบคุณแล้ว
แม่ไปหาน้องชายผมก่อนครับ
ของน้ำมันโดนนี่มันไม่หนองซักเบา
ไปล่ะ ฮึฮึโอ้ยไปบ่ได้ไปบ่ได้ไปบ่ได้ฮึฮึ
โอ้เรื่องครับ
เอาเก็บเก็บ เก็บเร็ว
แรงอยู่นะตอนที่ไปนะ
อิหยังเกาะ
เมื่อกี้เขาพูดเรื่องอ่าสุขศึกษาและพละศึกษาการงานเชิญมาถ่ายวิดีโอพอดี
โอ้บ่ทันเว้าอยู่บ่ทันบ่ได้ยิน เอาไหม เอาไหม
ไม่ได้ไม่ได้ เออชัดที่
บ่มันสิช็อตหม้องเอาไม้แม่นบ่เผยพระเผยแพร่อั่นเสียงคลิปเสียงบ่ได้เลยแม่นบ่เผยอันเผยเผยเผยแพร่โอ๊ยเผยแพร่เผยเผยแพร่อืมไปก่อนเฮ้อเอาแม่สวัสดีครับผมโอ้ยไม่ได้เจอกันนานเลยแม่
มามาหากูเลยมันนี่จอดรถใส่
โอ้ยข่อยนอนหลับปางตายมื้อนี้
นี่ก็นอนหลับปางตาย
จอดอยู่นี่นี่แม่ศาลานี่ใกล้ๆนี่เจ้าไปจอดในโรงเรียนบ่นี่
จอดอยู่บ้านพักครูไปแล้วหมองนอน นอนอยู่น้ำครู
อืมเอ้า
เจ้ามาอยู่บ่อยพุก
มาแล้วเนาะเว้ย
เข้าใจสังคม YouTube ไป
เจ้าเต้นนั่งเด็กก่อนเตอ
เข้าใจแล้ว
มองไม่เข้าใจจะยั่ว
ล่ะ
เป็นหยังเอาอิหยังเขาคือมักเบิ่งแต่เดี๋ยวหันหมวก
มันตาหัก
หมวกมาเบิ่งเบิดทุกคนเอาโลด
มันเต้นแห้งกว่าหมู
เออบักตันเต้นทั้งหน้าเขาบ่เบิ่งเลยยังว่า
เต้นแห้งกว่าหมู
แต่อู้นางเอกนางเอกผมนางเอกของผมนางเอกของผมนางเอกของผม
เฮ้ย
นางเอกของผม
เอาโทรศัพท์ฉันคือข้างอยู่หนาวแหมเมื่อกี้ต้องจุดถูกท้ายว่าหนีไหน
เออ
อุ้ยพี่เปา
เมื่อกี้มันค้างอ่ะ
แสดงว่า
เอาพี่เปียวเบี้ยปากให้ยัง
เอาเบี้ยปาก เอาเอาให้เบี้ยปาก เอาเบี้ยไม่เบิ่งล่ะ
เปรียวๆนี่
อืมอู้นางเอกของผมนางเอกของผม ติดตามนางเอกของผม ผมจะไปส่งนางเอกของผม
นางเอกของผมอืมยายเหลเราคือหายโตได้ย่างมาทำกันเห็ดหรอก
เราอยู่ข้างหลังคุณ
เนาะพี่พี่พี่ใส่คอนแทคเลนส์ตายแล้วมัวหมดเลยใครเป็นใครหรอ เจ๊
ใครเป็นใครเป็นกูเหรอกูเป็นใคร
อื้อฮะ
ไม่เห็นใครเลย
ใครเป็นกูเหรอกูกูเป็นใครเพื่อยังนี่ยังกองพวกไม่เพื่อยังนี่บ่รู้กัน
เต้ยเด้
กันท่านเดี๋ยวไปนึกกันซ้ำกันนั่นแหละ
ยังเวียนเทียนบ่ทันพอเด้
แล้วตายยางกันนี่
เวียนใหม่
สองร้อยสิบห้า
ซ้ำกันจับมือเพื่อน
โอเคเพื่อน
ซ้ำกัน
ก็เพื่อนกัน
นี่แนมโบเห็นไผเลยเลยนี่
เพื่อนกันนั่นนี่
เห็นแต่ล่าง
เข้าเขาเกิดสามเก้าไหม
อ๋อแอม
จ้า
อาจจะบอกว่าแก่
บ่แม่นเขาเว้าเรื่องสายตา
อ๋อ
เราแก่
อาจู
เว้าเรื่องสายตา
ไม่ใช่อายุนะ
อ๋อเหรอ
เออ 215กูนึกว่ามึงสิบ่เปื่อยบ่
ที่ว่าได้หอบใส่คุกไป
สองแบบที่มา
เออสายตาอื้อตะลุโตนสายตาแท้เนาะ
แม่
แม่นบ่ขวัญ
ไม่ไปตากีนะแต่ว่าต้องไปแวะชุมแสงก่อน
นี่
ตัดผิด
อีหยังสิมากินอาหารนกแต่เช้าแท้
FC เอาให้
โอ้สวัสดีครับฟิลดารามากต้อง
อยู่ดารา
อะโต
เจอกันนะตาคลี
สวัสดีครับต้นน้ำ
โอเคแม่
ขอขอสัมขอสัมภาษณ์หน่อยครับ
ชุมแสง
น้องน้องต้นน้ำนะครับ
สวัสดีครับ
ขอสัมภาษณ์หน่อยครับ
สวัสดีครับ
ไหนอะตรง
สัมภาษณ์ได้ครับแต่ว่าเดี๋ยวหลังไมค์เราต้องมีการคิดหัวคิว
ครับเอ่อ
ทำไมน้องต้นน้ำชอบปวดขี้ตอนขึ้นฉากนะครับ
อืม
ข่าน
เพราะ
บอหยอกหยอก
ทำไมน้องต้นน้ำ เอ่อ หัน เวลาหันมานี่หัวเราะตลอดเลย
หัวเราะตลอด
เออ ไอ้ฟุกแล้วเป็นยังไงย่ำเตะล่ะ
แล้วสิเป็นแบบฟิวแบบไหมไทย
เอ้ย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 
ไหมไทย
เฮ็ดคือแท้
ครับก็ไอไดมอนด์
ขนาดอยู่แถวหลังยังเด่นกว่าหมู่เลย
เออ
อย่าว่าบักตันอยู่ทางหน้าอ้ายเดะ
อีหลี พี่เด่นกว่าไง
สิไปเด่นกว่าได้จั่งใดบักตันฟ้อนบักตันฟ้อนงามกว่าอีก
เอ้า เมียไปไหนอะวันนี้
ไผ
เมีย
เมียไสอีกอ้ายบ่ทันมีเมียเดะ
ลักสิมัน
รังสิมัน
เออคือไม่เห็นหน้ามัน
รังสิมันรังสิมันอยู่เทิงรถ
ด้วยพี่อยากได้แปด
นอนท่า
เก็บของเดียว
นาที
อยู่เทิงรถ
ก่อนมูเตะ
พี่อยากได้แปดนาที
ใช่
อ่ะพี่น้องมือนี้นะครับ พี่ออมแยมเพิ่นเนี่ยได้อาหารนกมา
เออ
กินอาหารนกแต่เช้าเลย
พี่จะเอาไปใส่นมแล้วมันเป็นอาหารเช้าโกโก้ครันช์
อ๋อโกโก้ครันช์
เอ้า
ใช่
บ่คือจั่งมันบ่ได้เขียนว่าโกโก้ครั้นช์
พอเข้ากับอะแดปเอาแต่เนาะ
เอาก็มือยอมที่หลังจะเป็นโกโก้คัน
เราก็เราก็จินตนาการว่ามันเป็นแบบ
อยากสวยเหมือนออมแอมเพชรบ้านแพงต้องกินอาหารนก
มันบ่แม่นยานาง บ่แม่นยานาง
นี่ไง นี่รังนกแท้เลยนี่
อันนี้ฮันได้สกัดบ่ได้ลังนกกัน
ยังบ่ทันได้
ยังบ่ทันสกัดตัวนี้
พอดีเลยเหมาะกับอาหารนกเลย
ทางมาออกอ่ะ
รู้จักมีขนหมูป่าไหม
เดี๋ยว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 ถูกประตูหนีบว่ะ
เออ
คือม่วง
ขออย่าเช็คกล้องค่ะ
น้องหนาว
หนาวอ่ะหนาว
คือว่าของมันบ่ชัด
หนาวจะขนหัวลูกเลย
เมื่อเท่าไหร่
บ่ไปนอนข้างเมรุมาแม่นบ่
ว่าเราแพ้กุ้งแน่นี่แสดงว่าเราแพ้กุ้งแน่นี่
สื่อมวลชนเยอะนะคะเขาให้ความสนใจ
เป็นหยังแม่
ตาเราแดง
คนเก่งมาก
ตาย
เราแพ้กุ้งแน่นี่ ตาเราแดง
เขาแต่งเอาแต่งหน้าทาแพ้กุ้งแล้วตัวเองล่ะ
ไม่แพ้ยังตาเลยแม่
แพ้พัทะเล
ขอด้วยกัน
แพ้พัทะเล ก่อนทวงตามเนี่ย
เออ
ให้โลด
พี่ออมแอมมาอีกคนหนึ่งเร็ว
ถ่ายยังอ่ะ
พี่ออมแอมมาอยู่ตรงนี้ก่อน
คลิปนี้แสนวิว
เออ
แค่บนทะเลค่ะ
อุ้ยกล้องบางอ่ะ เออได้อยู่
อย่ามึงไอ้มึงแดงหัวดัง
พี่โอมยำเลือดสุดครับกล้องบ่
อ่า
ดาราเรามาเจอ
ได้ก็จังสี่เลย
แม่น
กัน
เลิศสุดครับกล้องบ่ได้ครับ
ว่ามึงเฮ็ดจังซี่ติ
ผมใส่แนวนี้เลยครับ
ให้หน่อย
จุ่มจุ่มสีเข้าไปมึงเฮ็ด
โอ้ยใส่ใส่กล้อง
แต่ว่า
เบ
ไม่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 
เช้าเช้าวันนี้ เกิดความอลเวง
ยี่ของหัวดัง
สัมผัสดาราก่อนนี่เบิ่งทำมาทายให้
เอาไหม
เรา
ขวัญเอาไหมไปนี่
ไม่ปะดิ
ไม่
มีไม่
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องต้นน้ำลำเพลิน OFFlCAL ตอนนี้เตยล่าแล้วแล้ว
ไม่
ว่าเป็นอะยังไงนะ
เราเราเป็น
เออ
เราเป็นพี่น้องเป็นคู่จิ้นเป็น
เป้าเป๊ะตลอด
นี่กาแฟ
คู่กัดเป็นทุกอย่าง
อันนี้กาแฟ แม่จะแพ้กุ้ง
ก็เป็นคู่จิ้นกันคู่ฟัดกันเนาะช่วงหนึ่งเรา
อืม
แม่ถามหน่อยไปเล่นหมอลำเล่น
อาจจะไม่ได้เล่นด้วยกันเนาะเพราะ
อ่า
ลิเกหรือเล่น
ช่วงนั้นมันคือ
เอามาไอ้ถือไอ้
พอมากน้อง
ฮะ
อ่ะ
มา
ยังบอกความจริง
เรา
อย่าไอ้ไอ้ว่าได้ใจบ่บอกกัน
อืมบ่มักกัน
ครับ อ่า
คนมักว่าเฮาบ่มักกัน
บ่บ่มากันเอาเอาว่าได้ซื้อดู
แม่นที่จริงที่จริงแล้ว
กันดี
รักกันจริง
อา
รักกันนะ
ๆ รักกันจริง ๆไม่ไม่เคย
รักกัน
อ่า
มีอะไรเลย
แมนครับ
คิดถึงอีแพนเค้กจังเลย
แต่ว่าโอ้ ยกล้องคุณอะ
ปอ
เกิดอะไรขึ้น
หันไปทาง
เกิดอะไรขึ้น โอ
มานี่สั้มผัส
สบะปาด
ไม่
ปาดไม่เมีย
อ่าน นี่สื่อมวลชนเยอะมากวันนี้ครับนี่สื่อมวลชน
อะสื่อมวลชนเยอะมากเอาไปก่อนมันกุยเอาไปก่อนมันกุย
แต่ว่าหมอนเหม็นน้ำลายแน่จักหน่อย
เออ
เอาน้ำลายเหนื่อยแม่นอนเสียบ
มันบ่แม่นน้ำลาย
น้ำหยัง
มันเว้าบ่ได้
อ๋อ
เออ
น้ำมูกตี
วันนี้วันนี้มานะไม่เขียวเท่าไหร่วันนี้
แม่นน้ำมูก
น้ำตา
เอา
อะฮะ
ฮะ
ก็มาถือกล่อง
หลายพก
เขาเลิกงานแล้ว YouTube บริษัทนั้นเลิกงานแล้ว
ไม่ได้ไป
แสง ไกลเลย
เอาแม่เอาไม่
ไปแล้ว
อันนี้ไม่สัมภาษณ์ อันไหน อันนี้ ถือไปไปนอนขังเมม
ตา
ยันผีคนหัวลุก
คนหัวลูกอ่ะ
คนหัวลุก
เคยดูไหมตาคี
อ๋อ ตาคี
แล้วก็เมื่อเมื่อเช้าที่มาน่ะผ่านชุมแสง
แล้ว
คุณแสง
ไหม
ครับผม
มีไหมมีมันมีที่ได้
ด้วย
ฟังกระโซเลยประมาณนี้นะครับผมพ่อแม่พี่น้องครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กับช่องฟุก
รูปไหมที่ถ่ายรูปไหม ตาคีก็ต้องเขาถ่ายละครใช่ไหม
ใช่ไม่รู้ว่ามันเป็นมันมีที่อันนั้นไอ้นี่ไหม
สารครับ สวัสดีครับ
ตาคี.